อะ
จะจากหอย
มีหอยประจำด้วย
อือฮึ
ไปเลย
เชิญ
แขกผู้ใหญ่นั่งตรงนี้
แต่งแล้วแต่งอีกแต่งแล้วหรือ
พูดอะไรวะ
รักกันนานๆนะ ยังไงอะ ไหนบอกมีรักจะบอกคนแรกไง หมดแล้วขนมครกกู ไม่ต้องขาย ไม่ต้องร้องไห้ด้วย
อ่ะ
ฟังนะหัวใจอะไม่ต้องฉีดยาชาแค่เธอบอกลามันก็ชาไปทั้งใจแล้ว
โอ้ ย
เอาไว้
เจ้าขลมเหลือเกิน
เราต้องปลอบใจตัวเองสิ
บอกยังไงวะ
อยากเกิดเป็นหอยขมนะ
ทำไม
ขนาดอยู่ในขี้ตมเธอยังงมมาจุ๊บเลย
เฮ้ย
ซ้อมไว้หลายวัน
มหาดเล็กคู่พระไทย จะขาดได้ยังไง
สอง
เจ้า โอ้โห ไปนอนที่ไหนมาใครฉีกเสื้อขนาดนี้
วันนี้เป็นวันสำคัญของฝ่าบาท
เออ
เรารักกันมานาน
อยู่กันมาหลายปี
มีก่อนจะมอบให้วันแต่ง
เฮ้ยพูดจริงหรือเปล่า
เรื่องจริง
น้ำตาจะไหลแล้วนะ
มีกรให้เจ้า
ฟังนะฝ่าบาท
เออเอา
เอาไปทั่ว มั่วไปหมด
เฮ้ย
สลดใจ
เอาอกเอาใจ
ก่อนอะไรวะ
พอเห็นใคร ฉุดเข้าห้อง หน้าหมองสี สาวถามหา ค่าตัวฉันขึ้นทันที เลยบอกกับคนดี ไม่มีตังค์
มึงให้ใครอ่ะ
อีผักหวานจงเจริญ